โอเคครับ
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนัท Audiocity ครับ
ผมป้า Audiocity ครับผมวันนี้เราจะมารีวิวอะไรครับพี่นัท
วันนี้ครับเราก็จะมารีวิวนะครับ เป็นลำโพงแบรนด์ Turbosound รุ่นอะไรครับ
IP300 ครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวของ
IP 300
Turbosound ที่เรียกได้ว่า
ขายดีเลยแหละ
ขายดีใช่รุ่นในรุ่นหนึ่งนะครับ
ใช่
ส่วนมากเขาก็จะซื้อพร้อมขาตั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะตรงตูดเนี่ยครับมันสามารถใส่ขาตั้งได้เห็นไหมครับเป็นรูใช่เป็นขาตั้ง
ครับ อ๋อใส่ขาตั้งได้ด้วยนะครับ แล้วก็มันพกพาง่ายไหมครับ
ภูผาสะดวกนี่มีที่จับข้างด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับนี่มีที่จับด้วยตรงด้านหลังนี้สามารถหิ้วหรือไม่ก็แบกได้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
น้ำหนักก็ถือว่าผมถือว่าเบานะเบากว่าหลาย ๆ ตัวเลยรุ่นเล็กสุด
รุ่นนี้เป็นรุ่นเล็กสุดใช่
เป็นรุ่นเล็กสุดของ Turbosound ด้วยใช่
คือถ้ารุ่นอื่นอย่าง IP 1000 IP 2000 IP 3000เนี่ยคือ
โอ้โหตัวเบลเริ่ม
ผมก็ยกไม่ไหวเหมือนกัน
คอลัมน์ยาวใช่ยกผมก็ยกไม่ไหว
<laughs> ใช่อันนี้คือยกง่ายสุดแล้ว
ยกง่ายสุดใช่ถือว่าเป็นตัวเล็กเลยแล้วเสียงดีต่างหากนะ
เสียงดีมากครับใช่โดยกำลังขับของเขาอ่ะจะอยู่ที่
ใช่
600 วัตต์
600 วัตต์
และข้างในเนี่ยจะมีลำโพงนีโอไดเมียม2นิ้ว4ดอก แล้วก็ซับวูเฟอร์6นิ้ว2ดอก
ก็คือ
อยู่ด้านในใช่
ในตรงนี้ครับ
ใช่ครับ
ช่วงข้างหน้านี้
เนี่ยส่องดูก็เห็นครับว่า
ส่องเราก็เห็นนี่เป็นมันเหมือนเป็นขับเป็นตัว
มันจะมี
X ใช่ไหม
ใช่มันจะหันหน้าแบบซ้ายขวาเพื่อการกระจายเสียง
ซ้ายขวาก็คือกระจายเสียงที่ดีใช่แล้วซับนี่อยู่ตรงไหนครับคุณนัท
ใช่ ซับอยู่ด้านล่างนะครับเป็นสองลูกสองดอก
ด้านล่างของตรงนี้ สองดอกตรงนี้นะครับแล้วมันมีฟังก์ชันอะไรครับคุณนัท
ตัวนี้ก็จะเป็น3 Channel Digital Mixer นะครับก็คือ Input แบบ Combo Jack
ก็ คือตรงนี้
Channel A กับ B ใช่
ใช่ไหม
ตรงนี้แล้วก็อีก Channel หนึ่งก็คือ Bluetooth
บลูทูธ
ครับสามารถเล่น Bluetooth Streaming ได้ก็คือเปิดเพลงจากสมาร์ทโฟน iPad อะไรเงี้ยสตรีมมิ่งให้มันเล่นเพลงออกได้
แล้วก็สามารถ control ผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วย
ใช่ครับชื่อ
ใช่ไหม
Turbo Control
Turbo Control แล้วก็ผมเห็นเนี่ยมันเวลาเปิดเพลงเนี่ยมันมีโหมดอะไร
ใช่ใช่
music มี speech อะไรด้วย
อ๋อเป็น EQ preset ของทางโรงงานเขาตั้งมาให้ครับมี 4มี4โหมดก็คือมี
เป็นโหมด มีโหมดอะไรบ้างครับ
Music Live Speed แล้วก็ Club ให้เลือกใช้กันตามสถานการณ์ที่เราใช้อ่ะ
ผมเห็นมีอะไรสามารถ mix เองด้วยแบบเราจะเพิ่มเบสเองเพิ่ม
อ๋อเราจะปรับ EQ เองก็ได้
ปรับ EQ เองได้ด้วยเป็น
ใช่
Custom EQ ของตัวเอง
ใช่ครับ
แล้วอันนี้คือ Maximum เท่าไหร่ครับ
Maximum SPL ของเขาเลยก็คือ 122 dB
122 เดซิเบลนั่นเอง
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แอมของเขาเนี่ยเป็นแอม
ใช่
Class D
Amp Class D
แล้วก็จะมี DSP ภายในเนี่ยก็คือ Digital Signal Processor ของ Klark Teknik
เป็นศัพท์ทางเทคนิคนะครับ
ครับใช่
เป็นดิจิตอลอะไรนะ
Digital Signal Processor ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะไปลองเสียงตัวเนี้ยให้ได้เพื่อนๆฟังกัน
คือ
โดยใช้ไมค์ RTA
เป็นตัวจับเพื่อที่จะได้ยินเสียงให้ใกล้เคียงได้มากที่สุดใกล้เคียงความจริง
ครับใช่ ใช่ครับ ใช่เพราะว่าไมค์ตัวเนี้ยไมค์แบบเนี้ยคือเป็นไมค์ที่เขาไว้ใช้จูนเสียงกันอะ จูนเสียงจูนระบบเสียง มันจะมีความตอบสนองความถี่ที่แบบเที่ยงตรงและแม่นยำแล้วมันครอบคลุม
ก็คือทางโดยไมค์นี้เป็นไมค์เฉพาะทางของมัน
ใช่ ใช่ ก็เดี๋ยวลองใช้ตัวนี้จับดู ครับ
ไปชมกันเลยครับ
ถ้าท่านผู้ชมสนใจตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนครับ
สามารถสแกน QR Code ได้ที่หน้าจอตรงนี้นะครับที่ขึ้นอยู่หรือว่าอาจจะสั่งซื้อได้ที่ audiocity.co.th หรือว่าอยากดูตัวจริงก็สามารถเข้ามาดูได้ที่สายไหม
เข้ามาที่ร้าน
85 เป็นออฟฟิศหลักหรือว่าสะดวกทางที่
ครับ CDC
CDC
เป็นร้าน
เลียบด่วนรามอินทราใช่อาจจะเข้าไปหน้าร้านได้ด้วยนะครับก็มีให้ทดลองเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ครับ
หากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผม
ครับ ครับผม
สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ